หุ่นล่าสุดชมพู่อารยาเห็นแล้วลมจับแม่เป็นแบบนี้แล้ว ชมพู่อารยาซุปตาแถวหน้าของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนที่มีความคลั่งไคล้ในการออกกำลังกายอย่างมาก เรียกได้ว่ามีเวลาว่างเมื่อไรก็ต้องเข้าฟิตเนสให้หุ่นสวยอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้จะเอาหุ่น firm ขนาดไหน ล่าสุดคุณแม่ชมพู่โพสต์คลิปวิดีโอในอินสตาแกรมส่วนตัว การกลับมาเข้าฟิตเนสออกกำลังกายอีกครั้ง เห็นแล้วบอกเลยว่าไม่ฟิตจริง มีลมจับได้ เป็นคุณแม่ลูกสามที่สวยเป๊ะ มงลงตลอดกาลสำหรับชมพู่อารยา เราจะเห็นความเคลื่อนไหวของแม่อยู่เรื่อยๆ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวที่ยกให้แม่นั้นเป็นเจ้าแม่แฟชั่นนิสต์ ไม่ว่าจะมาในลุคไหนก็สวยปังไปหมด แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องหุ่น รูปร่างที่แท้จริงของแม่ ที่แม่โพสต์ภาพมาในชุดออกกำลังกาย โพสต์ลงอินสตาแกรมเป็นภาพเดียวที่ทำเอาหลายคนหลุดโฟกัสจากเหตุการณ์อื่นๆในโพสต์เลยแหละค่ะ บอกเลยค่ะว่าคุณแม่หุ่นดีมาก หุ่นลีนจนน่าอิจฉาสุดๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพ่อน็อตถึงได้รักและหลงแม่ชมพู่สุดๆ